สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ หนึ่ง สอง สาม ขอบพระคุณมาก สำหรับท่านผู้มีเกียรติ แต่ว่าเดี๋ยวสองครับ หน้าตาก็หล่อ เสียงก็ดี มาแล้วนะ มาตั้งแต่เมื่อคืนเลย ขอจัดให้ครับ คุณขอมา ขอบพระคุณมากครับ
โล สอง สาม เอาไมโครลงจะหน่อย สอง สอง สาม ลง ลงเหล็ก ครับ สุขที่บ้านเสมอมันเพื่อแก่ บ่อยากให้ลูกแพ้ ให้ใส่ห่วงอนามัยเด้อ ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับพี่น้อง ครับ โอ้ มื้อนี้มาแต่เช้าแต่เช้าเนาะ ครับ โดนพ้อกันเทื่อนึง โดนเติบไปหลายปีแล้วครับ ถือว่าปี 2 ปีครับ ช่วงนี้ครับ พอดีก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ครับ เฮาได้มี เกิดเป็นวันปีใหม่พอดีครับ ถือว่าเป็นจัดงานวันปีใหม่ โคสุมจีของเฮาครับ ถือว่าวันสุขสันต์วันสงกรานต์ก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมาสร้างน้ำทำบุญครับ สร้าง ครับ เฮาได้หารายได้นะครับ ร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพนะครับ ทอดผ้าป่าการกุศลเพื่อการกุศลศึกษาของนักเรียนนะครับ เป็นการศึกษาของเยาวชนไทยของเราครับ ที่อำเภอกุมภวาปีครับ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้เจ้าภาพของเฮาผู้เขียวครับ เฮามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่ากำลังเริ่มครับ มื้อนี้ก็มีสองงานครับ เฮามี ได้เป็นจัดการงานผ้าป่าสามัคคีครับ มื้อนี้ให้พี่ให้น้องเฮามาร่วมทำบุญครับ สร้างน้ำทำบุญ ถือว่าเป็นปีใหม่ของคนไทยเฮาก็ว่าได้ครับ ถือเป็นโอกาสวันขึ้นปีใหม่ครับ โพธิ์สุยเขของเราถือว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงครับ มีสุขภาพดีสมบูรณ์ครับ นอนหลับฝันดี คิดเงินก็ได้เงินครับ คิดทองได้ทองนะพี่น้องเด้อครับ อันนี้ก็ถือว่ามาม่วนมา กลับมาถือศีลกินทานนำกันครับ มาร่วมสร้างน้ำทำบุญครับ เห็นน้องๆ นุ่งๆ ครับ โอ้ย มาหลากมากหน้าหลายตา คนเก่าๆ เฮาก็ยัง ถือว่ายังหลายคนครับ มีพี่มีน้องเฮา น้องๆ นุ่งๆ ลูกๆ หลานๆ ครับ โอสาวโคเขียว หรือว่าพี่หลงนะฮะ เป็นลูกๆ หลานๆ ของเฮา น้องนุ่งครับ ทุกผู้คนที่เคยร่วมสร้างน้ำทำบุญกันมาตั้งแต่หลายๆ ศตวรรษนะฮะ หลายศตวรรษที่ผ่านมาครับ เรียกประมาณ 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีที่เราได้ร่วมทำบุญสร้างกุศลกันมาตั้งแต่เนิ่นนานครับ วันนี้เราได้มีโอกาสหลังจากที่เราห่างเหินกันไป ณ จุดนี้ครับ ปีวันนี้ ปีนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 เมษายนครับ พ.ศ. 2559 ครับ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเราครับ ถือว่าร่วมทำบุญสร้างกุศลเป็นวันขึ้นปีใหม่ของเรา คนไทยทุกๆ คนมาร่วมทำบุญทำทานในวันนี้ที่บ้าน ในสถานที่นี้ครับ ที่บ้านของเจ๊เอ็มครับ เถ้าแก่เนี้ยของเราก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ที่เจ้าภาพของเรา เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าร้านเจ๊เอ็มของเรา เถ้าแก่เนี้ย ได้มีจิตใจกรุณาเมตตาให้เราได้มีการจัดงานผ้าป่าขึ้นในวันนี้ หรือว่าเป็นงานวันขึ้นปีใหม่สงกรานต์นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ๊เอ็ม ร้านเจ๊เอ็มของเราในวันนี้ และก็ทุกๆ ท่านครับ พี่ๆ น้องของเราทุกๆ คนที่มาร่วมทำบุญนะ ขอให้มีความสุขความเจริญอีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมกันอีกครั้งครับ theoff ของเรา เราได้นำทีมงานมาครับ วันนี้วงดนตรี theoff ยุคปรับปรุงใหม่ครับ เราเล่นมาหลายศตวรรษครับ หลายๆ สิบปีครับ กว่าเราจะได้มาเจอกัน ถือว่าเป็นเกือบจะ 2 ปีครับ <laughs> ครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมสนุกสนานทำบุญขึ้นวันสงกรานต์ปีใหม่ หรือว่าร่วมหาทุนการศึกษาของเยาวชนของเรา ช่วยเหลือเยาวชนของเราทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ วันนี้เนาะครับ theoff ของเราได้นำทีมงานของ theoff ของเรามาให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ เฮาร่วมงานกันมาหลายๆ ปีนะครับ จาก theoff ให้ความสนุกสนาน ให้ความเพลิดเพลินครับ นำทีมงานด้วยธานินทร์ของเราลงน้ำ แล้วก็เชิดเถาะครับ เราเข้ากันอยู่กันดีนะครับเนาะ ในจุด